สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้าเสาร์วันเสาร์วันหยุดจังซี่พี่น้องได้หยังกินน้อจ้ามื้อนี้แม่ใหญ่จอยจะพาแกงฟักใส่กระดูกหมูพี่น้อง แกงแบบบ้านๆเฮานั่นล่ะจ้าแกงแบบบ้านเฮาแบบบ่ใส่กะทิเนาะจ้าเนาะทุกอ่าอุปกรณ์อุปกรณ์ว่าซั่นอันส่วนต่างๆก็จะมีกระดูกหมูจ้าพี่น้องรสดีแล้วก็ชูรสค่ะ บักฟักพี่น้องบักฟักวันนี้แม่จอยใส่ฟักอ่อนด้วยจ้ะ น้ำปลาร้า ต้นหอมจ้ะ ใบผักอีตูจ้ะ แล้วก็หัวสิงไข่บักพริก กระเทียมสองกีบพี่น้องแล้วก็หัวหอมตำใส่กันจ้ะ ตามด้วย ใบมะกรูดพี่น้องแล้วก็ลูกโดดนิดนึงจ้ะพี่น้อง มาเริ่มขั้นตอนเฮ็ดนำกันเลยจ้ะพี่น้อง ได้หยังกินเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้พากันเฮ็ดหยังกินจ้ามื้อนี้กินข้าวแล้วบ่จ้า อันดับแรกเนาะจ้ะเฮาก็จะผัดผัดเครื่องที่เฮาตำไปก่อนพี่น้องให้มันหอมก่อน ใส่น้ำไปนิดนึงจ้ะนี่จ้าเริ่มผัดเครื่องที่เฮาตำใหม่ทั้งเบิดนี่จ้ะหัวสิงไข่หัวหอม กระเทียมบักพริกนี่ให้มันหอมซะก่อนพี่น้อง ให้มันเกิดกลิ่นหอมเนาะจ้ะเนาะเฮาจังเอากระดูกหมูลงไปผัดพี่น้อง การที่เฮาเฮ็ดแบบนี้มันจะเฮ็ดให้หมู หรือว่าไก่ หรือว่าปลาพวกนี้ มันจะบ่คาวเนาะจ้ะมันจะบ่คาวผัดให้มันเกิดกลิ่นหอมซะก่อนพี่น้องบางคนเพิ่นก็บ่มาผัดคือแม่ยายจอยหรอกเพิ่นก็เอาใส่ไปเลยล่ะใส่น้ำใส่กระดูกหมูใส่ไปในหันเลยล่ะแต่ว่าแม่จอยว่าไปเฮ็ดแบบนี้มันเฮ็ดให้พวกหมูพวกไก่เฮามันบ่มีกลิ่นคาวกลิ่นสาบเนาะจ้ะมันหอม มันหอมเข้าเครื่องดีนะนี่จ้ะพอเกิดกลิ่นหอมแล้วเราก็จะใส่กระดูกหมูลงไปพี่น้อง ใส่กระดูกหมูลงไปจ้ะ ผัดจ้ะ ผัดให้มันเข้ากันกับเครื่อง มันจังจะบ่คาวพี่น้อง ใส่รสดีจ้ะ ผงชูรสจ้ะ น้ำปลาแดกจ้ะ น้ำปลานิดนึงจ้ะ คั่วให้เข้ากันพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปพี่น้อง แม่จอยกะ จะเอาใส่ หัวซิงไข่ที่อันหั่นซอยไว้เนาะจ้ะ ใส่บักฟักลงไปพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้พี่น้อง ปิดฝาไว้ทาให้บักฟักสุกกระดูกหมูสุกดีๆซะก่อนเนาะจ้ะ แป๊บนึงจ้าพี่น้องตอนนี้กระดูกหมูกับบักฟักกะสุกเบิดและล่ะพี่น้องแซ่บคักพี่น้องหอมห่วยๆพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ ใบบักกูดนะจ้า ต้นหอมจ้า ใบผักอีตูจ้ะ เต็มอายะคือเก่าพี่น้อง เต็มกระทะอายะคือเก่า เดี๋ยวก็ยุบลงไปจ้ะเดี๋ยวผักก็ยุบลงไป นี่จ้ะ เดี๋ยวผักมันยุบลงไป ตามด้วยลูกโดดจ้า นี่จ้ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปกินข้าวกินน้ำแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อแกงบักฟักใส่กระดูกหมูจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีอย่างเป็นทางการพี่น้อง มามาจ้าเฮ็ดแล้วแล้วเฮาก็มากินนำกันพี่น้องแซ่บๆจ้าแกงฟักใส่กระดูกหมูพี่น้องแบบอีสานบ้านเฮาจ้ามื้อนี้แม่จอยก็ได้บักพริกกะปิแล้วก็ยอดผักบุ้งอ่อนๆมานำพี่น้อง มาเด้อจ้ากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า วันหยุดวันเสาร์เนาะมื้อนี้เนาะ เสาร์อาทิตย์หยุดยาวพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าหยุดหกมื้อเนาะเข้าพรรษาพร้อม เอาเด้อจ้า อืม น้ำผักบุ้ง อ่อนคัก มันก็ปนเนาะ บ่มีปนนะแม่ยายจอยอัน บ่ได้ซื้อมาบ่ได้เฮ็ด แซ่บพี่น้อง ฟักใส่ฟักอ่อน มีรสหวานนิดๆพี่น้อง อืม หวานอ่อนนิ่มดี นัวพอดี กระดูกหมู แผ่นกระดูก มันขอกินน้ำไปทำงานพี่น้อง ไม่ยายจอยบ่ได้หยุดเด้อจ้ะ แห่งเทศกาลแห่ง แห่งลูกค้าหลายพี่น้อง ว่าแม่ยายจอย ตัดผมเนาะ เป็นร้านตัดผม คนหลายลูกค้าหลาย ซื้อหมูมากิโลหนึ่งกระดูกหมู แกงในหม้อหนึ่งพอดี อืม หม้อกระทะหน่อย แกงแต่ละเทื่อก็ได้กินเบิดเบิดเฮือนล่ะพี่น้องเบิดทุกคน ผู้ใดมักบักฟักอ่อนกะบักฟักแก่กะเอาฟักแก่พี่น้อง แกง อืม แต่ยังกินเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแนวกินแนวอยากก็เฮ็ดแบบ อาหารทางบ้านเฮาน่ะเนาะพี่น้อง มันมีกะทิ แล้วก็ ไปกินร้อนๆ กินร้อนๆซดน้ำมันร้อน อืม อืม ผักบุ้งเขาจะเอามาขายอ่อนๆ เห็นละอ่อนซ้อนนะ แบบนี้เนาะตะกี้เนาะ มันนำทงไห้ทงหน้าเฮาหลายหลายเด้ ผักกระหยอกกระแยง หลาย เกิดตามธรรมชาติ อืม อ่อนอีหลีพี่น้อง ตะปุตะปิอ่อนๆ เอาละจ้ะพี่น้อง ซดน้ำแซ่บคักพี่น้อง เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อแม่ใหญ่จอยสักก่อนจ้ะ ก็ฝากคือเก่าจ้ะพี่น้องฝากคลิปนี้ได้เด้อจ้ะเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ใหญ่จอยนะจ้าทุกคลิปแม่ใหญ่จอยตั้งใจเฮ็ดด้วยความตั้งอกตั้งใจพี่น้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเสมอเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จอยในเด้อจ้ะเด้อขอให้พี่น้อง มีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองพี่น้อง เข้าพรรษานี่ก็ให้บุญรักษาพระคุ้มครองเจอได้สิ่งดีๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะสำหรับมื้อนี้แม่ใหญ่จอยขอตัวลาไปซ้ำนี่ละจ้าสวัสดีจ้า